สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ กับเกณฑ์การประเมินของคุณวุฒิวิชาชีพนักบริหารโครงการสารสนเทศ ระดับ สี่ มาดูกันครับว่าจริง ๆ แล้วเขาวัดอะไรกันแน่ แล้วมีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง คือสำหรับหลาย ๆ คนที่ตั้งเป้าอยากจะเป็นผู้จัดการโปรเจกต์ ไอ ที มืออาชีพเนี่ย การมีใบเซอร์มันก็เหมือนเป็นใบเบิกทางสำคัญเลยใช่ไหมครับ แต่พอจะมาดูรายละเอียดจริง ๆ ว่าต้องผ่านอะไรบ้าง โอ้โห กระบวนการมันก็ดูซับซ้อนอยู่เหมือนกันนะ เอาเป็นว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรามาค่อย ๆ แกะดูไปพร้อม ๆ กันเลยดีกว่า โอเคครับ มาเริ่มกันที่เส้นทางสู่ PM ระดับ สี่ กันก่อนเลย หัวใจสำคัญที่สุดของคุณวุฒิวิชาชีพนี้เลยนะฮะ คือเขาต้องการจะรับรองสมรรถนะของคนที่เป็นผู้จัดการโครงการ ไอ ที พูดง่ายๆ ก็คือเขาอยากจะการันตีอย่างเป็นทางการเลยว่า คนคนนี้มีทักษะ มีความสามารถทำได้จริง ตามมาตรฐานของประเทศเลยนะ ไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎีในตำราอย่างเดียว เพราะฉะนั้นนะครับประเด็นสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้ตัวโตๆเลยก็คือ นี่มันไม่ใช่แค่การสอบวัดความรู้ว่ารู้อะไรบ้างนะครับ แต่มันคือการพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าทำอะไรได้บ้าง สามารถลงมือบริหารจัดการโครงการจริงๆเนี่ยได้ดีมีประสิทธิภาพแค่ไหนต่างหาก แล้วทีนี้เขาจะวัดเรายังไงล่ะ ก็มาถึงด่านทดสอบกันครับ ซึ่งหลักๆ เลยจะมีอยู่ สอง ด่านด้วยกัน คือสอบข้อเขียน แล้วก็สอบสัมภาษณ์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแต่ละด่านเป็นยังไง พอมาดูเทียบกันแบบนี้ปุ๊บ จะเห็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยครับ ดูนะครับ ข้อเขียนเนี่ยให้เวลา เก้าสิบ นาที คะแนนเต็มตั้ง แปดสิบเอ็ด คะแนน แต่พอเป็นการสัมภาษณ์ โห ให้เวลาเยอะกว่าอีกคือ ร้อยยี่สิบ นาทีเต็ม แต่คะแนนเต็มกลับมีแค่ สามสิบสอง คะแนนเอง เอ๊ะ มันแปลกๆไหมครับ แค่นี้ก็พอจะบอกใบ้เราได้แล้วนะ ว่าเขาให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน และความโหดของการสัมภาษณ์เนี่ยมันชัดขึ้นไปอีก พอเรามาดูเกณฑ์การผ่านครับ ดูสิครับ ข้อเขียนเนี่ยผ่านที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แต่พอเป็นสัมภาษณ์ป๊าดเด้อกระโดดขึ้นไปเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลย คือสูงมากนะคำถามก็คือทำไมล่ะทำไมต้องเข้มงวดกับการสัมภาษณ์ขนาดนั้น คำตอบก็คือ เพราะการสัมภาษณ์มันไม่ใช่การมานั่งท่องจำแล้วมาตอบคำถามไงครับ แต่มันคือการจำลองสถานการณ์จริงเลยนะ เขาอยากจะดูว่าเราจะเอาความรู้ที่มีเนี่ยไปประยุกต์ใช้ภายใต้ความกดดันได้จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งนี่แหละครับ คือทักษะหัวใจของผู้จัดการโครงการตัวจริงเลย และไอ้ความรู้ที่ว่าเนี่ยขอบเขตของมันคืออะไรบ้างล่ะ ที่เขาอยากจะทดสอบเรา ทั้งหมดนี่นะครับเขาสรุปเอาไว้ในสิ่งที่เรียกว่า หน่วยสมรรถนะหลัก ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันครับ และนี่ก็คือแผนที่ความรู้ทั้ง แปด ด้านที่เราต้องแม่นเลยครับ จะเห็นว่ามันครอบคลุมทุกมิติของการบริหารโครงการจริง ๆ นะ ตั้งแต่เรื่องของคนอย่างการจัดการทีม การดูแลผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ไปจนถึงเรื่องที่มันเป็นเทคนิคจ๋าๆอย่างการบริหาร cost การจัดการความเสี่ยง การคุมคุณภาพ แล้วก็ไปจบที่การปิดโปรเจกต์ให้เรียบร้อยสมบูรณ์ โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วว่าการสัมภาษณ์เนี่ยมันหินที่สุด งั้นเรามาถอดรหัสข้อสอบสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วกรรมการเขาอยากเห็นอะไรจากเรากันแน่ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์จากคำถามตัวอย่างกันเลยครับ ย้ำอีกทีนะครับ สิ่งที่กรรมการอยากเห็นเนี่ยไม่ใช่คำตอบที่ถูกเป๊ะๆเหมือนในหนังสือเรียนเลยนะฮะ แต่เขาอยากเห็นกระบวนการคิดของเรามากกว่า ว่าถ้าเจอปัญหาจริง ๆ สถานการณ์จริงตรงหน้าเนี่ย เราจะรับมือกับมันยังไง อ่ะ ลองดูคำถามตัวอย่างนี้นะครับ จากหน่วยสมรรถนะเรื่องการจัดการ stakeholder เขาถามว่า ถ้าเจอผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับโครงการไม่ให้ความร่วมมือจะทำยังไง เห็นไหมครับ เขาไม่ได้ถามเลยนะว่า stakeholder คืออะไรตามทฤษฎีเป๊ะ ทีนี้แนวคำตอบที่เขาอยากเห็นเนี่ยมันจะสะท้อนทักษะการจัดการแบบเชิงรุกครับ คือไม่ใช่ปล่อยให้ปัญหามันเกิดแล้วค่อยแก้ แต่ต้องเข้าไป active เลย มอบหมายงานให้ชัดเจน ติดตามใกล้ชิดพูดคุยสื่อสารตลอดเวลา นี่แหละครับคือสิ่งที่เขาอยากเห็น คือความสามารถในการลงมือทำจริง ซึ่ง pattern คำถามแบบนี้เนี่ยจะเจอในทุกหน่วยสมรรถนะเลยครับ อ่ะ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกัน คราวนี้เป็นคำถามเรื่องการเลือกทีมงานโครงการครับ เขาถามว่าตอนเลือกสมาชิกทีมเนี่ยต้องคำนึงถึงหรือพิจารณาอะไรบ้าง จะเห็นว่าเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ คือเน้นเรื่องการนำไปใช้จริงล้วน ๆคำตอบที่ดีเนี่ยก็เลยไม่ใช่แค่ตอบกว้างๆว่า ก็เลือกคนเก่งสิครับ ไม่ใช่แค่นั้น แต่เราต้องแสดงให้เห็นว่าเรามองรอบด้านจริง ๆ ครับ ทั้งความสามารถของแต่ละคน งบประมาณที่เรามี ประเภทของโปรเจกต์ ระยะเวลา และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เคมีของทีมมันเข้ากันได้ไหม การตอบแบบนี้แหละครับที่จะโชว์ให้เขาเห็นว่าเรามีมุมมองที่ครบถ้วนในการตัดสินใจจริง ๆ เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมดนี้แล้ว สรุปแล้ว อะไรคือกุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการสอบครั้งนี้กันแน่ กุญแจดอกสำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการปรับ mindset ของเรา จากการท่องจำเพื่อไปสอบ ให้เป็นการประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหาให้ได้ครับ เราต้องเข้าใจทำไมเบื้องหลังทุกการกระทำในฐานะ PM และต้องเตรียมตัวให้พร้อมเจอกับคำถามเชิงสถานการณ์ เพราะเป้าหมายสุดท้ายคือการโชว์ให้เขาเห็นครับว่าเรามีสมรรถนะในการทำงานจริง ไม่ใช่แค่จำเก่ง และท้ายที่สุดแล้วนะครับ การสอบผ่านได้คุณวุฒิวิชาชีพมาเนี่ย มันก็เป็นแค่หมุดหมายสำคัญอันหนึ่งเท่านั้นเอง แต่การเดินทางเพื่อฝึกฝนทักษะ และสมรรถนะเหล่านี้ ให้มันเชี่ยวชาญจริง ๆ ต่างหาก ที่จะเป็นตัวสร้างอาชีพ และเป็นเครื่องการันตีความสำเร็จในการส่งมอบโครงการในโลกแห่งความเป็นจริงครับ